สวัสดีค่ะทุกคน ยายนอนแล้วนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ตอนแรกจะให้ยายมาคุยสักหน่อยแหละ อย่าให้ยายอ่านคอมเมนต์สักหน่อย ยายบอกไม่ไหวจะนอนแล้วว่าวันนี้เนาะ ก็คนแก่เนาะพูดง่ายๆ ไม่ต้องไปสู่ผู้สูงวงสูงวัยอะเรียกคนแก่นี่แหละเนาะ อาการแต่ละวันนะมันก็เปลี่ยนแปลง ทุกวันไม่ใช่ทุกวันดิ ทุกชั่วโมง ทุกนาทีนะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนะ เออ เมื่อเช้าก็ดูสดชื่นหน่อยนะทุกคน เออ พอบ่ายมาก็อ่อนเพลีย เออ พอเย็นทำท่าจะดีหน่อยหัวค่ำก็นอนเนาะ เออ แต่ก็โอเคนั่นแหละ ก็ให้นอนพักผ่อนเยอะๆก็ดีแล้ว อืม ฉันก็กลัวจะนอนไม่หลับแค่นั้นแหละ ถ้านอนหลับก็โอเค แต่ก็ไม่แน่นะวันเนี้ย ทุกคนมีแนวโน้ม มีแนวโน้มดึกๆอาจอาจจะไม่หลับ เพราะว่าวันนี้มีแบบเพ้อเขาไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่เห็นมีใครอะไรต่างเงี้ย ถ้าแบบเหมือนหลงลืมเพ้อแล้วแบบพูดอะไรพี่ที่ผิดปกติบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่แน่ อาจจะมีอาการตื่นดึกๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะไปที่ไหนแจ้งหรือยังจะไปบ้านอะไรเงี้ย อาจจะมีอาการคืนนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเจ๊ชไม้มาศจะมีอาการหรือเปล่า จะมีอาการสับสนตื่นดึกหรือเปล่านะคะ ห้าสิบห้าสิบ หรือว่าอาจจะหลับดีเพราะว่าเหมือนร่างกายอ่อนเพลียเยอะ อ่อนเพลียเยอะ ใช่ไหมก็อาจจะหลับดีก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาแบบจะนอนไม่หลับเนี่ยเขาจะมีพลังเยอะนะทุกคน ลุกทำนู่นทำนี่ถามนู่นทำเนี่ย คือว่ามีพลังเยอะก็คือแบบจะนอนไม่หลับ อืม แต่อันนี้เหมือนเพลียเหมือนจะหลับดี แต่ก็มีอาการที่แบบถ้าเพ้ออะทุกครั้งที่เพ้อ เพ้อนับตังค์เพ้อถามคนนู้นคนนี้อะไรเนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ตั้งแต่ที่สังเกตดูมานะ อาการแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเนี่ย ก็ต้องคอยสังเกตดูเนี่ย ถึงบอกว่าวันนี้อาจจะห้าสิบห้าสิบ อาจจะตื่นตอนดึกแล้วไม่นอน หรืออาจจะนอนหลับดีก็ได้ ก็วันนี้มีลุ้นค่ะทุกคนว่า ฉันจะต้องเข้ากะดึกหรือเปล่า เข้ากะดึก มาลุกมาดูกันหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเขาไม่นอนขึ้นมาก็โอ้โหน่าสงสารนะทุกคนเนาะเขาก็ไม่นอนจริงๆนะ ก็คานไปคานมาดึงประตูหน้าต่างอะไรประมาณเนี้ย จะออกให้ได้ เออ ต้องปิดให้ดีนะ ไม่งั้นถ้าออกหนีไปได้เลยนะเนี่ย ดูทุกคน เนี่ย <laughs> มาลุ้นกันนะคะ ทุกคนวันนี้ <laughs> โอ้ย